กลุ่มคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่บริเวณถนนราชดำเนิน ซึ่งมีทั้งผู้สูงอายุ คนพิการ และอื่นๆ พวกเขาต้องใช้ชีวิตบนฟุตบาท พื้นที่สาธารณะ และต้องพึ่งพาการบริจาคสิ่งของ อาหาร จากผู้ใจบุญ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จำนวนคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บริเวณถนนราชดำเนิน ซึ่งเป็นพื้นที่กลางกรุงเทพ หลายปัจจัยส่งผลให้พวกเขาต้องมาใช้ชีวิตที่นี่ ส่วนใหญ่นั้นยังต้องเผชิญกับความยากลำบากในแต่ละวัน และยังต้องการความช่วยเหลือจากทางรัฐ และมูลนิธิต่างๆ โดยเราได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์คนไร้บ้านในเขตพระนคร ถึงสาเหตุที่ทำให้พวกเขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ไม่ได้เพราะว่าเราพอเราตกงานอย่างนี้มามันไม่มีอะไรทำนาไม่เป็นอะไรไม่เป็นที่อยากมาอยู่สนามหลวงหาข้าวกินเขาแจกของนะเนี่ยมันก็รู้มันในชีวิตน่ะคนนี้แจกของนะคนนี้แจกของนะเขาอยู่มานานนะสี่สิบปีแล้วเนี่ยเขาเก่าแก่เลยในเนี้ยเหลือนี่คนเดียวแล้วผู้หญิงตายหมดแล้วแต่ว่ากินเหล้าแต่ว่ามันได้กินแบบว่าเอาแบบพิพิธภัณฑ์กินนะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ชีวิตเขาจะเป็นอย่างนี้
อยู่ที่วัดอะช่วยเขายกศพขึ้นเมรุนะฌาปนกิจเผาศพ แล้วก็ไม่มีก็เลยมาอยู่ตรงนี้บ้านก็ไม่มีพ่อก็ผมก็แม่ผมนอนเนี่ยหางานก็ไม่มีเขาก็มานั่งรอเนี่ยรองาน
มูลนิธิเขาแบบมาแจกข้าวแจกน้ำหรือว่าอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็พอมีเหมือนกันได้ตรวจลงตรวจโรคอะไรตรวจสุขภาพเขาจะมาบอกลดความดันมีหมดเจาะเลือด
จากผลข้อมูลสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในแถบพื้นที่กรุงเทพมหานคร พบว่ามีจำนวนคนไร้บ้านจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยปัญหาหลักของคนไร้บ้านเกิดจากสาเหตุหลักดังนี้ หนึ่ง สาเหตุจากการตกงานไม่มีงานทำ ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง มีปัญหาครอบครัว ร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณอัชราสอนวารี เลขานุการมูลนิธิอิสรชน ให้ข้อมูลว่า สถานการณ์จำนวนคนไร้บ้านไม่สามารถระบุได้แน่ชัด เพราะบางคนย้ายถิ่นฐาน บางก็ล้มป่วย ซึ่งคนที่เข้ามาอยู่แทนที่คนไร้บ้านนั้นส่วนใหญ่เป็นคนเร่ร่อน โดยทางมูลนิธิอิสรชนกล่าวว่า สาเหตุที่แท้จริงของการเป็นคนไร้บ้านนั้นมีอยู่หลากหลายปัจจัย ไม่สามารถที่จะระบุเจาะจงได้แน่ชัด แต่ส่วนใหญ่นั้นมาจากการเข้าไม่ถึงของการรักษาพยาบาล และสวัสดิการสาธารณสุข รวมถึงขึ้นอยู่กับปัจเจกของแต่ละบุคคล จะเห็นได้ว่าปัญหาคนไร้บ้านไม่ใช่แค่เรื่องของปัจเจกบุคคล การแก้ไขต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ เอกชน และสังคมในการสร้างโอกาส และการเข้าถึงสวัสดิการ รวมถึงการสนับสนุนที่ยั่งยืน เพราะท้ายที่สุดแล้วทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการมีชีวิตที่มั่นคง และมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่เพียงแค่การอยู่รอดบนท้องถนน